บีบหัวใจตระกูลสิงห์ ต๊อด ปิติ เข้ากราบลาคุณย่าเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับต๊อด ปิติ เต้ภูริทายาทสิงห์หลังประกาศข่าวเศร้าเมื่อสูญเสีย คุณย่าตระกูลภิรมย์ภักดีโดยเต้ภูริได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับย่า หลับให้สบายนะครับผม ในขณะที่ต๊อด ปิติก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ารักย่าตลอดไปครับท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ต ต่อที่ต่างเข้ามาแสดงความเสียใจในครั้งนี้อย่างมากมาย และล่าสุดต้องบอกว่าบีบหัวใจตระกูลสิงห์เมื่อหลานชายอย่างหนุ่มต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี เข้ากราบลาคุณย่าเป็นครั้งสุดท้ายโดยหนุ่มต๊อด ปิติก็ได้โพสต์ข้อความอะไรคุณย่าบังเกิดเกล้าว่าเจอเพื่อจากจากเพื่อเจอ ขอบคุณย่าที่เลี้ยงดูและสั่งสอนผมเป็นอย่างดี ขยันอดทนและเป็นคนดี ผมจะนำไปปฏิบัติอย่างดีที่สุดครับ ต๊อดรักและคิดถึงย่าเสมอครับ